โอเค วันนี้เรามาต่อจากเรื่องของเมื่อวาน เมื่อวานการหาร โดยที่ตัวตั้งมีสามหลักและตัวหารหนึ่งหลักด้วยการหารยาว วันนี้ขยับมานิดหน่อย อย่าลืมนะคุณครูบอกไว้ว่า สามทับหนึ่งเลขที่สิบสอง และ สามทับสองเลขที่สิบ
กระดิกกระดุก
เดี๋ยวคุณคุณครูจะสอนเดี่ยวเนาะ ตั้งใจฟังก่อนนะ ตั้งใจฟังแบบสอนรวมก่อน วันนี้เราขยับมาที่การหารด้วยด้วยตัวตั้งสี่หลัก ตัวหารยังเป็นหนึ่งหลักเหมือนเดิม ตัวหารไม่จะจะยังไม่ขยับเป็นเป็นสองหลักนะ จะให้นักเรียนแบบชำนาญในการหารหนึ่งหลักซะก่อน โอเคค่ะ นักเรียนพิจารณาจากหน้าจอ หกพันสองร้อยสิบสาม หารสาม แป๊บหนึ่ง ขออัญเชิญปากกาก่อน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร หกพันสองร้อยสิบสาม หาร อุ้ย หารสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อะไรคือตัวตั้ง หกพันสองร้อยสิบสาม ตัวหารคืออะไร ตัวหารคือเลขสาม ผลลัพธ์ตอนนี้มีไหม ไม่มี เพราะว่าเป็นช่องสี่เหลี่ยมยังไม่มีผลลัพธ์ ฉะนั้นใช้สูตรคูณแม่ไหนคะ สูตรคูณแม่
สาม
สาม โอเคนะ
สาม
ทีนี้เมื่อเรารู้แล้ว ตัวตั้งคืออะไร ตัวหารคืออะไร สามารถตั้งหารได้เลย คุณครูจะหารให้ดูสองวิธี สองวิธีแตกต่างกันไหม วิธีที่หนึ่งก็คือขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ปกตินี่แหละ ไปปกติเลยยาวๆ ขั้นตอนที่สอง เอ่อ วิธีที่สอง ก็จะมีโหมดลัดขึ้นมานิดหน่อย จะใช้วิธีไหนก็ได้ ได้ทั้งสองวิธี เพราะคำตอบสุดท้ายก็คือเท่ากัน ตั้งใจฟังดีๆนะ <coughs> เอาสูตรคูณขึ้นมาเลย แม่สาม คุณครูไม่มีสูตรคูณ คุณครูไม่อัญเชิญสูตรคูณครูมา เพราะว่าหน้าจอจะเต็ม คนที่ใช้โทรศัพท์จะมองไม่เห็น เยอะแยะมากไม่ได้ โอเคนะ ข้อหนึ่ง โอ้ย วิธีที่หนึ่ง สามไปหารหก สูตรคูณแม่สามไปดูค่ะ สามคูณอะไรได้หก
สองค่ะ
สองค่ะ
ถูก สามคูณสองได้หก
สองครับ
เอาสองไว้ข้างบนเลขหก วางหลักให้ตรงนะ เอาหกไว้ข้างล่าง แล้วลบกัน หกลบหกเหลือศูนย์ ชักหลักถัดไปลงมา ไปช้าๆนะ งง ถ้างงปุ๊บบอกครูครับ ผมงง จากตรงนี้เลขมาจากไหนถามได้เลย ไม่ต้องรอให้เสร็จ ต่อไปค่ะ เมื่อชักเลขสองลงมา ทำการหาร เลขสองนี้ สามคูณอะไรได้สองมีไหม ไม่มี ถูกไหมคะ อย่างน้อยต้องหารสามได้ หารสองไม่ได้ทำยังไง สาม สามไม่มีตัวไหนเลยที่คูณแล้วได้สองใส่ ศูนย์ เติม ศูนย์ เติมหลักให้ตรงนะ ขีดเส้นเล็กๆแล้วลบกัน เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สอง ต่อไปชักเลขถัดไปลงมา เป็นเลขอะไร ยี่สิบเอ็ด ต่อนะ เงยหน้าขึ้นมาฟังครู เจ๊อึง เงยหน้าขึ้นมาฟังครู ทำไมไม่ฟังล่ะ เดี๋ยวทำไม่ได้นะ คิดตาม ตรวจครูด้วยสิ เผื่อครูคูณหารผิดทำยังไง คุณครูก็คนทำอะไรผิดเป็นเหมือนกัน ดังนั้นเธออย่าเชื่อครูมากเกินไป เธอดูแล้วก็คิดตามไปด้วย โอเคไหม อ่า ต่อค่ะ หลังจากนั้น สามไปหาร ยี่สิบเอ็ด สามคูณอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ เจ็ด
ถูกต้อง สาม เจ็ด เอาเจ็ดไว้ข้างบนค่ะ ได้ ยี่สิบเอ็ด ตั้งหลักให้ตรงเห็นไหม ขีดเส้นเล็กๆแล้วก็ลบกัน ยี่สิบเอ็ด หักออก ยี่สิบเอ็ด เหลือ ศูนย์ หลังจากนั้นชักเลขสุดท้ายลงมา สาม สาม ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว สามคูณอะไรได้สาม สามหนึ่งเป็น
สาม
ถูกต้อง
สาม
สามหนึ่งเป็นสาม และก็ทำอะไรกัน ลบกันเหลือ
ลบ ศูนย์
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 ข้อนี้ตอบอะไรลูก
สองพันเจ็ดสิบเอ็ด
สองพัน อุ้ย เจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ถูกไหม คำตอบอยู่ไหนคะ เวลาเช็คคำตอบ อ่ะ มีบางคนที่ยังเช็คคำตอบผิด เรื่องการหาร หารยาวคำตอบจะมีอยู่สองส่วนนักเรียน เงยหน้าขึ้นมา เปิดกล้องให้ครูดูหน่อย ปิดกล้องแล้วหนีไปไหนแล้วไม่รู้ ปิดกล้องแล้วหนีไปไหนไม่รู้ บางคนบางคน อ่ะ การหาร การหารยาว เมื่อคำตอบเสร็จอะไรหมดแล้ว คำตอบอยู่ไหนบ้าง คำตอบแรกอยู่ข้างบน เห็นไหมคะ ข้างบน คำตอบที่สองอยู่ข้างล่าง เห็นไหม เช็คด้านบนค่ะ ด้านบนได้เลขจำนวนเท่าไหร่ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด คำตอบ เนี่ยคือผลลัพธ์ ต่อมาเช็คข้างล่าง ข้างล่างเหลือเศษไหม ถ้าเป็นเลขศูนย์ แสดงว่าไม่เหลือเศษ ก็ไม่ต้องเติมเศษ โอเคนะ แต่ถ้าข้างล่างไม่ใช่เลขศูนย์ แสดงว่าเหลือเศษ ต้องเติมเศษ แต่อันเนี้ยไม่ต้องเติมเศษเพราะเหลือศูนย์ ดังนั้นคำตอบก็คือ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด <coughs> ธีรทรกินข้าวหรือยังอะ ธีรทรแนวทองกินข้าวหรือยัง ข้าวเช้าอะลูก
ยังครับ
อ่า ฟังคุณครู เด็กๆ ถ้าเด็กตื่นสายแล้วไม่ได้กินข้าวเนี่ย เด็กๆจะง่วงนอน เมื่อไหร่ที่นักเรียนง่วงนอน นักเรียนจะไม่มีสมาธิ <coughs> แสดงว่าวันนี้หนูจะไม่ได้อะไรแน่นอน หนูมานั่งหาใส่ครูอะ จริงๆนะ <coughs> เอาต่อตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สอง เออขอโทษ ตัวอย่างที่หนึ่ง แต่ว่าวิธีคิดที่สอง อ่ะดูวิธีที่สองค่ะ สั้นลงเล็กน้อย ปากกาหล่น สั้นลงนิดนึง แต่ไม่ยากหรอก อ่ะฟังให้ดีปิดไมค์นะ ทุกคนปิดไมค์ค่ะ ใครไม่ปิดไมค์ อ่ะต่อนะ เริ่มกระบวนการหารได้ค่ะ สามอะไรได้หก สามคูณสองได้หก ขีดเส้นเล็กๆแล้วลบกัน เหลือศูนย์ ชักเลขถัดไปลงมาหนึ่งตัวค่ะ คือเลขสอง ดูกระบวนการตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้นะ ดูดีๆ คุณครูจะรัดแล้วนะ มันจะไม่เหมือนตัววิธีที่หนึ่งคุณครูจะรัดแล้ว นักเรียนจะได้ใช้ได้ จะใช้วิธีไหนก็ได้ ฟังไปทั้งสองวิธี นักเรียนเข้าใจวิธีที่หนึ่งให้ใช้วิธีที่หนึ่ง นักเรียนเข้าใจวิธีที่สองให้ใช้วิธีที่สอง ฟังหันหน้ามาทุกคนแล้วฟังคุณครูให้ดี หลังจากนั้นสามไปหารสองค่ะ มันไม่ได้ถูกไหมคะ มันไม่ได้ให้ใส่ศูนย์ดูดีๆนะคะ อันนี้อีกวิธีหนึ่งใส่ศูนย์แล้วชักเลขถัดไปลงมา เห็นไหม มันไม่ได้ใส่ศูนย์แล้วเติมศูนย์ มันใส่ศูนย์และชักเลข โอเคไหม ต่างกันตรงนี้นะ วิธีที่หนึ่งใส่ศูนย์แล้วเติมศูนย์ วิธีที่สองใส่ศูนย์และชักเลขถัดไป ชักลงมาเป็นยี่สิบเอ็ด เห็นไหมว่าบรรทัดไหนมันหายไป อันนี้คือความแตกต่าง หลังจากนั้นก็หารซ้ำอีกทีหนึ่งเลย สาม เมื่อกี้หารสองไม่ได้ใส่ศูนย์ชักหนึ่งกลายเป็นเลขยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นหารอีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นเลขยี่สิบเอ็ดและเลขตัวใหม่ละ สามอะไรได้ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ขีดเส้นหนึ่งเส้นละลบกัน เหลือศูนย์แล้วชัก เลขถัดไปลงมา เลขสามนั่นเอง สาม ต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย สาม คูณอะไรได้สาม สาม หนึ่ง เป็น สาม ขีดเส้นเล็กๆแล้วลบกัน เหลือศูนย์ คำตอบ สองพัน เจ็ดสิบเอ็ด เศษ ศูนย์
ลบกันเหลือ ศูนย์ค่ะ
เห็นไหมลูก คำตอบข้างบน สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ข้างล่างเห็นไหมคะว่ามันเป็นศูนย์ คุณครูเขียนเศษศูนย์ให้ดู เพราะว่านักเรียนจะได้รู้ว่าดูคำตอบต้องดูทั้งบนและล่าง แต่ถ้ามันเป็นเศษศูนย์ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนมาค่ะ เพราะมันไม่มีปริมาณนั่นเอง มันไม่ได้มีปริมาณก็ไม่ต้องเขียนบอก โอเคไหมคะ ทีนี้เราเข้าใจวิธีไหน ให้ใช้วิธีนั้นในการทำแบบฝึกหัด โอไหม อ่ะ ตัวอย่างถัดไป แปดพันสี่ร้อย หารด้วยเจ็ด คุณครูทำให้ดูหนึ่งวิธีเท่านั้น เพราะว่าในกรณีนี้อยากให้ดูเลขที่หารลงท้ายด้วยศูนย์ มันจะมีอีกหนึ่งกรณี โอเคนะคะ อ่ะ เริ่มกระบวนการหารได้เลยค่ะ แปดพัน สี่ร้อย หารเจ็ด ใช้สูตรคูณแม่ไหน มาช่วย ใช้แม่เจ็ด โอเคไหม ใช้แม่เจ็ด เตรียมแม่เจ็ดไว้ อ่า เมื่อได้สูตรคูณแล้วเตรียมดำเนินการค่ะ เจ็ดไปหารแปด ดูความสัมพันธ์ของแม่เจ็ดค่ะ เจ็ดคูณอะไรได้แปด ไม่มี ถูกไหมลูก อย่างน้อยต้องได้เท่าตัวเอง ก็คือเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เอาเลขที่เกินนี้ได้ไหม ไม่ได้ เงื่อนไขของเราก็คือ สูตรคูณแม่ไหน คูณแล้วได้ เอ้ย สูตรคูณแม่เจ็ด คูณตัวไหนแล้วได้แปด ถ้าไม่มี ใช้ตัวที่ใกล้เคียงแต่ต้องไม่เกิน ฉะนั้นใช้ตัวที่ใกล้เคียง ใกล้เคียงก็มีเลขเจ็ดกับสิบสี่ แต่ต้องไม่เกิน แสดงว่าสิบสี่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเกินเลขแปด โอเคไหมคะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ เอา ความสัมพันธ์นั้นมาใส่ได้เลย เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด ขีดเส้นเล็กๆแล้วลบกัน แปดเราออกไปเจ็ดเหลือหนึ่ง เสร็จแล้วชักสี่ เรียบร้อยแล้วนำเจ็ดมาหารสิบสี่ไปดูความสัมพันธ์การคูณการหารที่แม่เจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้สิบสี่มีเป๊ะพอดี
เจ็ดสองสิบสี่
เก่งมากจ้ะออมเจ็ดสองเอาสองไว้ด้านบนสิบสี่ไว้ด้านล่างตั้งหลักให้ตรงค่ะขีดเส้นเล็กๆและใส่เครื่องหมายลบสิบสี่หักออกสิบสี่เหลือเท่าไหร่เหลือศูนย์
ศูนย์
ทีนี้เราจะทำต่อโดยการชักศูนย์อีกได้ไหมได้ค่ะแต่มันจะนานคุณครูถึงบอกว่ามันมีอีกกรณีหนึ่งคือเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์แบบนี้ทำวิธีลัดได้อย่างไรในฟังดีๆฟังให้ดีคุณครูเรื่องสำคัญคุณครูจะพูดช้าพูดชัดตั้งใจฟังเหลือเลขท้ายตัวตั้งสองตัวเป็นเลขศูนย์ดูดีนะคะสามารถชักขึ้นไปบนผลลัพธ์ด้านบนได้เลยเงื่อนไขคือด้านล่างดูบนดูล่างนะการหารต้องดูบนและดูล่างเสมอด้านล่างตรงนี้คือเลขศูนย์ถ้าด้านล่างเป็นเลขศูนย์และด้านบนนี้ตัวตั้งเหลือเลขศูนย์จะหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ช่างถ้าศูนย์ล่างศูนย์บนนะศูนย์ล่างศูนย์บนแบบนี้สามารถดึงเลขศูนย์ขึ้นไปเป็นผลลัพธ์ได้เลยเช่นนี้ขึ้นไปกี่ตัวเหลืออยู่กี่ตัวเหลืออยู่สองตัวขึ้นสองตัวเหลืออยู่หนึ่งตัวขึ้นหนึ่งตัวและปิดจบการหารนี้ได้ด้วยเส้นสองเส้นฉะนั้นข้อนี้ผลลัพธ์จะได้หนึ่งพันสองร้อยถามว่าไม่ลัดได้ไหมคุณครูได้ไม่ลัดก็ได้ไม่ลัดหนูก็แค่ใส่ศูนย์เติมศูนย์เจ็ดหารศูนย์ได้ไหมไม่ได้ใส่ศูนย์เติมศูนย์ลงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆได้ผลลัพธ์เท่ากันแต่มันจะยาวกว่านิดหน่อยเพื่อความมั่นใจของนักเรียนนักเรียนจะทำแบบนั้นก็ได้ไม่ผิดค่ะมีหลายวิธีในในกระบวนการหาคำตอบของคณิตศาสตร์โอเคไหมอ่ะตรวจคำตอบให้คุณครูหน่อยจริงไหมนะที่ตรวจคำตอบนะเจ็ดตัวหารเจ็ดคูณผลลัพธ์หนึ่งพันสองร้อยแล้วจะได้แปดพันสี่ร้อยลองไหมลองคูณดูไหมลองคูณดูเลขมันเยอะคุณครูอยาก
ได้แปดพันสี่ร้อยค่ะ
รู้ได้ไงจริงหรือเปล่าอ่ะจริงเหรอจริงเหรอออมเราจะคูณลัดได้ยังไงเนี่ยสมมุตินะอุ้ยตายเขียนผิดขอโทษอันนี้บอกให้รู้ว่าเวลา เราจะคูณลัดอย่างเงี้ย อันนี้เป็นการตรวจคำตอบนะ นักเรียนที่เหลืออยู่ คุณครูตรวจคำตอบอยู่ว่าคุณครูหาคูณถูกไหมหารถูกไหมเจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดบวกตัวทดเป็นแปดแสดงว่าคุณครูทำถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกต้อง อันนี้คือตรวจคำตอบนะจ๊ะ โอเคไหมคะ อ่า อ่ะ โอเค นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมา ไม่มีใครงงนะ นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาทำรอ เดี๋ยวคุณครูสอนเพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วคุณครูจะถามว่าหนูเสร็จไหม